แต่ใน ไอ จี
แล้วมาทั้งทีคิดถึงกันมาทั้งทีโปรคุณปังมาก
เอาจริงๆผู้หญิงอะต้องดูแลตัวเอง
จริง
โดยเฉพาะใครที่แบบว่ามีสามีบางทีปล่อยโซมเงี้ยเลี้ยงลูกห้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองนะ
จริงแล้วสัญลักษณ์แบบพี่เชนบอกสัญลักษณ์ที่นำเข้าจากเกาหลีเนี่ยไม่ได้ได้ทุกแบรนด์นะ
ถูกต้องมี
แต่อันนี้มีใช่เราขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ายังอยู่กับหญิงลีนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ โทรแล้วโทรแล้ว
กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดตราคอดี้พลัส กาแฟข้าวหอม อร่อย เข้มข้น หวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก หก ชนิด ทั้งเห็ดหลินจือ เก๋ากี้ งาดำ ใบเจียวกู้หลาน ใบแปะก๊วย พริกไทยดำ และวิตามินอีก สิบสาม ชนิด ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ และยังได้ตราสัญลักษณ์โภชนาการเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพทำให้เรามั่นใจที่จะเลือก อยากให้ลองมาดื่มกันดูนะคะ กาแฟเขาหอม อร่อย เข้มข้นหวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลที่ผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ สี่ กล่องปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สอง กล่อง โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ทั้งหมด หก กล่อง เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครั้งแรกของผ้าอ้อม MamyPoko ลดอุณหภูมิได้สององศาใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้สององศาไม่อับชื้นไม่พับผิวก็สบาย MamyPoko แค่สบายไม่ซึมใหม่ Premium Extra Dry
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแคแต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่นพร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแคให้ผมสวยมั่นใจเคลียร์ ใหม่ Clear สี่สิบแปดชั่วโมง Itch Free
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อย ตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจมีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
ใส่ใจตัวเองแบบนายเลือก plus วิตามินซีทุกวัน ใหม่สกอตรังนกแท้ Royal Gold C Plus วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ลองดื่มเลย
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีกทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่สิบห้านาทีเองใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ยูรา Egg Yolk Whitening Booster Serum ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนแต่สิ่งที่เหมือนกันคือผิวดูสุขภาพดี ลองเลย
สาวกรี๊ดลั่น เจอรถมอเตอร์ไซค์ขับส่ายไปมาบนถนน สุดท้ายล้มคว่ำต้องลงไปช่วยเหลือ ขสมกสั่งเปลี่ยนเบาะรถเมล์ที่เหตุขึ้นแล้ว ประกาศขออภัย กำชับพนักงานหมั่นตรวจสอบ นักท่องเที่ยวทยอยสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์หลังเช้าวันนี้อุณหภูมิลดเหลือ สิบเอ็ด องศา ติดตามในเรื่องเด่นเล่นใหญ่ บ่ายสองสิบนาทีวันนี้ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
น้ำหอมมาดามฟิน หอมเกินห้ามใจ
กลับมาคุยแซ่บโชว์นะคะ อยากจะรู้เหลือเกินแล้วก็อยากจะบุกไปมากเลย อยากจะบุกไปรีสอร์ทเห็นบอกว่ามีสระน้ำมีอะไรยังไง ฝากเลยดีกว่าเผื่อแฟนๆอยากไปค่ะ
ขอบคุณพิธีกรมากเลยนะคะขอบคุณราย
ยินดีค่ะ